สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมดีๆกับทางซูซูกิครับวันนี้เราจะพาลูกค้าที่ขับรถซูซูกิสไตล์ crossover ไปแคมปิ้งกันครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามวันนี้ใครที่ไม่ได้ไปกับเราเดี๋ยวตามดูครับว่ากิจกรรมของเราน่าสนใจมากแค่ไหนใน Crossover Camp by Suzuki ไปร้อยนัดกัน
ก่อนเดินทางก็ให้ผู้ร่วมทริปแคมปิ้งของเราลงทะเบียนเติมพลังและทำความรู้จักกันก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมตัว แอบตื่นเต้นกับทริปนี้เหมือนกันนะ นี่เราจะได้รู้จักคนในครอบครัวซูซูกิเพิ่มขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย ดีใจมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวออกเดินทางได้ แล้วเราก็มาถึงที่แรกของเรา โรงเรียนคนตาบอดธรรมสากลหาดใหญ่
มาถึงจุดแรกของเรานะครับเราจะมามอบความสุขนะครับให้กับน้องๆที่โรงเรียนคนตาบอดธรรมะสากลหาดใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมีของนะครับก่อนหน้านี้เราได้ทำการรับบริจาคนะครับจาก ผู้ที่จะมาร่วมทริปกับเราแล้วก็รวมไปถึงพนักงานบ้านสู่นะครับที่จะรวบรวมของมามอบให้กับน้องๆในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆเขามีความน่ารักขนาดไหนแล้วก็ใจจริงแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับถ้ามีเวลามีโอกาสก็อยากให้แวะเวียนมาหาน้องๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูครับกิจกรรมของเราที่จะสร้างความสุขให้กับน้องๆเป็นยังไงไปดูฮะ
เราเตรียมของมาให้น้องๆ เยอะมากๆ มา มาช่วยกันยกคนละชิ้นสองชิ้น เพื่อให้กับน้องๆกัน อ้อ งานนี้เรามีพี่ที่ขับซูซูกิ smash เอาไอติมให้น้องๆกินกันด้วย
ถ้าเกิดจะให้พี่ๆไปนั่งกับน้องๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
บอกเลยว่างานนี้อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า น้องๆมีรอยยิ้ม อิ่มท้อง พี่ๆทุกคนก็อิ่มใจ น้องๆที่นี่ร้องเพลงเพราะมากๆ ดูจากสีหน้าพี่ชายสุดหล่อ มาดูน้องๆเล่นเกมกันหน่อย บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆ ก่อนกลับแชร์ภาพร่วมกับน้องๆไว้หน่อย ไว้ใครมีโอกาสแวะมาหาน้องๆได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อจุดใหม่ต่อไปกัน หิวกันแล้วใช่ไหม นั้นก็เลี้ยวเลยครับ
ก็ ใกล้เที่ยงแล้วนะครับเราก็พาทีมงานของเราที่มาร่วมที่จะไปแคมปิ้งกับเราเนี่ยมาพักทานอาหารกันที่ร้านคุ้มปลาเผานะครับหลังจากที่ออกมาจากการให้ความสุขน้องๆไปทำบุญนะครับมอบของให้กับน้องๆที่โรงเรียนคนตาบอดธรรมสากลแล้วก็มาต่อที่นี่นะครับพามาทานอาหารที่อิ่มท้องก่อนที่ก่อนที่เราจะเดินหน้ากันแบบยาวๆนะครับไปที่ แคมปิ้งของเรานะครับผมก็เดี๋ยวให้ ทีมงานของเรานะครับล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็ทานข้าวให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
อาหารที่นี่อร่อยมาก และทุกคนกำลังหิวเลย ต้องบอกว่านาทีนี้กินไม่ยอมคุยกันแล้ว <laughs> แซวเล่นนะครับ อาหารอร่อยจนทุกคนหยุดไม่ได้มากกว่า หนังท้องตึงหนังตาหย่อน เราเลยมุ่งหน้าไปจัดกาแฟ ชาเย็นแก้ง่วง ตามคำเรียกร้องของพี่ๆกันเลยจ้า เสร็จสรรพเราก็ไปกันต่อสู่เป้าหมายปลายทางของเรากัน ด้วยใจมุ่งมั่นว่าต้องถึงก่อนฝนจะตก ทางเข้าจะโหดแค่ไหน แต่เราก็ไม่หวั่น เพราะเราคือสาย crossover จากทางซูซูกิซะอย่าง ทางแค่นี้สบาย
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับสำหรับบ้านสวนเฮียฮอของเรานะครับที่เราจะมาตั้งแคมป์ปิกนิกแคมปิ้งของเรานะครับแล้วก็จะใช้เวลาตรงนี้นะครับได้อยู่ร่วมกันกับครอบครัวซูซูกิที่มาร่วมทริปในกิจกรรม Crossover Camp by Suzuki นะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการแคมปิ้งหรือว่าเรื่องของ รถ crossover ของเราทั้งสองรุ่นครับทั้ง nex crossover แล้วก็ jcrossover ครับส่วนตอนนี้ถ้าเห็นกันอยู่ข้างหลังนะครับทุกคนช่วยกันจัดเตรียมของนะครับเพื่อที่จะร่วมแคมปิ้งของเราในวันนี้ด้วยเดี๋ยวยังไงลองดูบรรยากาศครับต้องบอกว่าบ้านสวนเฮียฮอเนี่ยบรรยากาศดีมากๆแล้วก็เรามาเนี่ยตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วด้วยเดี๋ยวยังไงรอติดตามกันได้นะครับตอนนี้ไปไปช่วยเขาลงของกันก่อนดีกว่า
ถึงแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ต่างคนต่างแยกย้าย เก็บของ จัดบริเวณจุดกางเต็นท์และแคมปิ้งของเรากัน คนละไม้คนละมือ แต่น้องฝนก็ตกลงมาให้เราชุ่มฉ่ำจนได้ แต่ก็ไม่มีใครยอมหนีไปไหนกันเลยทีเดียว ยังลุยต่อ ก่อไฟเตรียมของแคมปิ้ง สายปิ้งย่างก็จัดเต็ม สายปรุงรสชาติก็ไม่ถอย สายกินก็เคี้ยวกันตุยๆ ฝนตกลมดีบรรยากาศได้ ทุกคนรวมตัว ทั้งคุย ทั้งกิน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ งานนี้มาจากคนละที่ แต่เหมือนได้เพื่อนกลับบ้านเยอะเลยล่ะ อยู่บนฟ้าจะกลัวอะไรกับไฟ <laughs> ไฟดับสิครับ แต่ก็ไม่ห่วง J Crossover คันนี้ ช่วยเราผ่านคืนนี้ไปได้ สุดยอดเลยครับ อรุณสวัสดิ์เช้าอีกวัน มื้อเช้าหอมกรุ่น แม่ครัวจัดโดยพี่ๆจากซูซูกิ เตรียมไว้ต้อนรับทุกคน ชมธรรมชาติ กินอาหารเช้า ม้อมอย ปลุกตัวเองให้ตื่น ใครชอบมุมไหน เก็บความประทับใจกันไว้ ก่อนเดินทางแยกย้ายกันกลับบ้าน
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับกิจกรรม Crossover Camping by Suzuki นะครับเป็นกิจกรรมรวมตัวของสาย Crossover ของเรานะครับทั้ง nexcrossover และก็ jcrossover นะครับต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากๆ และก็นอกจากนี้นะครับผู้ที่มาร่วมทริปกับเรามาเข้าแคมป์กับเรานั้น บอกว่าประทับใจเป็นอย่างมาก อยากให้เราจัดกิจกรรมแบบนี้อีกในครั้งต่อๆไป แน่นอนครับ เราจะไม่ลืมกิจกรรมแคมปิ้งของเราที่จะจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครอยากจะรู้ว่าเราจะมีกิจกรรมที่ไหนต่อ ติดตามกันได้ผ่านทุกๆแพลตฟอร์มของเราด้วย ครั้งหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไร รอติดตามกันได้ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ประทับใจเหรอ อ่า อย่างแรกเลยนะ เอา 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 เอาความสนุกดีกว่ามิตรภาพเพื่อนๆนะที่ที่ไม่ไม่เคยรู้จักกันนะมารู้จักที่นี่ อ่า หลายๆคน อ่า ที่แบบขี่รถรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ มารู้จักกันที่นี่แหละ อืม มันมันบอกไม่ถูกนะ มันมันจากคนที่แบบไม่ไม่ไม่ได้รู้จักกันแล้วมานั่งกินข้าวด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ย เรา เราได้รู้ว่าเออมีมีคนที่แบบ คุยกันรู้เรื่องในเรื่องทั้งทั้งเรื่อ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 งรถเรื่องเรื่องการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะ ผมผมผม ผมว่าโอเคนะโอเคโอเคอยากให้มีนะอยากให้มีแบบแบบนี้เรื่อยๆครับ
ถ้าถามพี่ ที่พี่ได้มาสัมผัสในวันนี้ก็คือพี่โอเคหมดตั้งแต่ตั้งแต่เข้าไปที่ จุดรายงานตัวจนถึงเวลาเนี้ยค่ะ พี่ก็ไม่มีอะไรที่จะติอะค่ะ พี่ก็โอเคหมดแล้วก็ประทับใจในทุกๆด้าน
ค่ะสนุกไหมคะหรือว่าเป็นแคมป์แรกหรือเปล่าคะที่ได้มา
เป็นแคมป์แรกที่มาค่ะแล้วถามว่าสนุกไหมก็สนุกค่ะ โอเคก็ <laughs> มีอุบัติเหตุนิดหน่อยลื่น <laughs> ลื่นสไลด์เพราะฝนตกแต่มันก็เป็นประสบการณ์ตัวเอง ว่าเออเราก็ได้รับรู้รสชาติว่าตรงนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน <laughs> โอเค
ประทับใจช่วงไหนสุดคะ
ก็ช่วงที่เราไปบริจาคให้กับน้องๆ คนพิการเด็กพิเศษที่โรงเรียนตาบอด
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณบริษัทอ่าซูซูกิบ้านซูซูกิใช่ไหมครับ ที่มา จัดกิจกรรมดีๆให้พวกเราได้ พบปะพูดคุยสังสรรค์กันนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าประทับใจอย่างยิ่งที่การจัดงานครั้งนี้ ให้พวกเราได้ทำเรื่องทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างทั้ง อ่า บ้านคนตาบอดได้ร่วมบริจาคสิ่งของได้ทำกิจกรรมกับน้อง ๆ นะครับ แล้วก็ มาแคมปิ้ง ที่ บ้านสวนเฮียฮ้อนะครับ ก็รู้สึกประทับใจอย่างมากเลยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้มาร่วมสนุก แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับทางซูซูกิ เอ่อ ได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ที่แบบว่าใช้รถรุ่นเดียวกันได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเกี่ยวกับเรื่องของรถแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ได้มาก็เอาไปแต่งเอาไปทำอะไรที่แบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย สนุกครับ <laughs> สนุกก็ได้มาเขาเรียกอะไรนะ มาปิ้งย่างมาเจอเพื่อนใหม่ๆ
ก็สนุกค่ะ สนุกได้ไป เอ่อ ร่วมทำบุญด้วยเนาะกับ กับน้องพิการทางสายตาค่ะ เห็นว่าเขาแบบ เอ่อ สู้แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติก็ไม่ได้ค่อยได้มาแบบทำกิจกรรมแบบนี้ ก็ ก็สนุกค่ะ แล้วก็วันนี้พาตัวเล็กมาด้วยชอบมาก ค่ะ
ก็สนุกดีว่าเป็นครั้งแรกได้มากิจกรรมแบบนี้ ก็รู้สึกว่าโอเคสนุกดี <chuckles>